สวัสดีครับ เรากันอยู่ไกลคู่ที่แปดรองคู่เอกของซีซั่นหนึ่งนะครับ พี่นนท์กับสไปซ์ซึ่งสไปซ์เนี่ยตอนนี้ก็แยกทำช่องกับเก๋ไก่แล้วนะครับ ประมาณสองปีแล้วตอนได้ประมาณปีกว่าแหละเนื่องจากว่าแยกชีวิตนะครับ ไปอะไรก็ไม่รู้ทำงานนะครับ
เบาอย่าเสียงเบาแหมพอเข้าชั่วโมงที่สี่ปุ๊บเสียงเบาเลย
เออเสียงเบาจริงเลยนะครับโอเค
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
คู่นี้นะครับเราก็จะมาดูว่า
เดินทางมาถึงรองคู่เอกแล้ว
เรา
ยังมีแรงกันอยู่หรือเปล่าขอเสียงหน่อย
นี่แล้ว
มันต้องอย่างนี้
เอออย่างนี้
เออ
นี้และเชื่อว่าพอเขาได้ยินชื่อของบรรดาไอดอลที่จะชกเนี่ย
เหนื่อยจัดนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย
เสียงกรี๊ดเนี่ยจะต้องดังยิ่งขึ้นเลยนะครับ
โยคีในรัศมีวงกลม
ครับผม
<laughs> เนี่ย
เรามาพบกับคนแรกเลยดีกว่าพูดชื่อแล้วไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก
กดไลค์ให้ด้วย เหนื่อย
ห้าสิบห้า กิโลกรัมครับมีผู้ติดตามกว่าสองล้านเจ็ดแสนคนนะครับ
ล้านเจ็ดแสนนะครับ
นี่ถ้ารวมกับหวานใจของเขาเนี่ย
ถ้ารวมเท่าไหร่
อีกสิบเอ็ดล้านสิบโอ้โหคนประมาณสี่ห้าจังหวัดรวมกันน่ะสุดยอดอองตวน
เอาละครับเรามาพบกับเขาเลยดีกว่าครับขอเสียงดังๆต้อนรับสไปร์สไล
ไป สไล
เดอ
เดอร์
ร์
เนติเก
เพลงนี้ก็ดังนะ
เนติรัตนไพบูลย์ช่อง
เดี๋ยวมาดูสังเกตว่า
ไพรสไลเดอร์
โดน ขอบเหล็ก
สิทธิ์ยูได
<laughs> มันมีตัว อ้าวโดนนี่ฮะช็อตนี้ฮะ เพลงนี้ดังมากนะครับ เมื่อสองปีที่แล้วนะ คือผมลงเคยลงทำไฮไลท์อะ เพลง intro ตอนมสามนะฮะ ไปย้อนดูได้นะครับ โคตรเท่ต้องบอกเลยนะครับว่าสองคู่สุดท้ายในซีซั่นหนึ่งนะครับ ที่ผม react เนี่ย
โอ้โห
ต่อยกันห้ายกนะครับ ซึ่งอีกคู่นึงอ่ะต่อยไม่ถึงห้ายกนะ ดูดูท่าเท่ท่าเท่มาแล้ว ไม่ต้องอะไรมาก
งอ
วู้ฮู้
แค่ท่าเข้าเวทีก็กินขาดแล้ว
ก็กินขาดแล้ว
โอ้โห
ครับผม
นี่แต่ต้องบอกเลยครับคู่ชกของเขาเนี่ย
ขี้โม้จริง <laughs> ศึกแข่งขี้โม้
หัวชนเหล็กด้วย
อ้าวหัวชนเหล็ก
หัวชนเหล็กด้วย
นะ
มันเลยมาปิดท่าเท่ไง
อันนี้โอโอเคไหม
โอเคนะชนนิดนึงตัวสูงไงตัวสูง
ตัวสูงอ่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
อุบัติเหตุเกิดได้เสมอดังนั้นนะฮะ
ครับ นี่
สุดยอด
เราเราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า
ทำไมฮะ
นักมวยคู่นี้เนี่ยสายคุยครับ
<laughs>
ขนาดเปิดตัวแม่งยังหัวโขกเลย
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรานะครับผมไปเจอกับคู่ต่อสู้ของเขาดีกว่า
ลูกศิษย์กับอาจารย์นะฮะ
ครับ
มาโคจรเลย
ผู้ที่ขึ้นมาปะทะเขาครับผม
มาเจอกันนะเนี่ย
มีผู้ติดตามเจ็ดล้านกว่า
ตอนนี้เขาจะเก้าล้านแล้วครับสำหรับยูไนนะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ตอนนี้ก็ลงแต่ที พี เอสตรีมอย่างเดียูว
ย ดา
โชว์เพลงนี้ก็นานแล้วนะเคยทำแล้ว
นนตการ
intro ด้วยตอนมสามเหมือนกัน
สีทองสุข ช่อง ยูได เอ็กซ์ ทู เลือดสาด
เลือดสาด น้ำแบบเซ็น
น้ำกระเซ็น เลือดกระเด็นเข้าตา
เลือดกระเด็นเข้าตา <laughs> ฉายาสุดยอด <laughs> เมื่อยเมื่อย
มาแล้วนะครับ อาจารย์ขี้โม้ขึ้นเวทีสิครับ
เออขึ้นสิเร็ว
โอ้ยโอ้โหเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย
อึดอัดที่ได้จริงๆนะครับ
นี
โอ่เคก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเปิดตัวนะ
ท่าของเขาเป็นไงบ้างครับ คุณขอพองครับ
โอเคครับมาดูไฮไลท์ยกแรกกันดีกว่านะครับน้องๆ <laughs> แหมเปิดตัวอย่างเท่ฮะ <laughs> กระโดดเหาะ อันแน่ <laughs> สุดยอดหล่อมาก
จากภาพช้านะครับ ภาพช้านี่จะเห็นว่าทางด้าน
ของรอบหนึ่ง
เนติเจนนะครับแหมมี
จริงๆแล้วภาพผู้ผิดนะครับต้องเป็น
หมัดขว้างมะม่วงเมื่อสักครู่นี้ได้ผลนะครับ
นนทการสีทองสุขนะ ที่ใช้หมัดเฟี้ยงมะม่วงนะครับ อันนี้แม่อยู่ได้นะครับ
นี่ครับแฟนคลับมีป้ายฟงป้ายไฟ
กับสไปร์สไลเดอร์
โอเคสำหรับยกแรกก็ประมาณนี้ฮะ
คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่า
โอเคครับไฮไลท์ยกสองไม่มีนะครับเพราะว่า
สุดยอดจริงๆครับ
ขี้เล่นนะครับ ต่อยหยอกเลยฮะ
ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าออกอาวุธกันเยอะนะครับนี่แหละครับเราได้ดูภาพช้ากันแล้วนะครับ
อืมหมัดเฟี้ยงมะม่วง อยู่ได้ฮะ นะครับ
แต่เมื่อชุดนี้นี่เป็นชุดว่ายน้ำนะครับว่ายน้ำ
คือไม่ค่อยพูดอะไรมากนะครับเพราะว่า
ครับผม
ใส่กัน ดูสิครับแหมนี่ถ้า
ยกนี้ก็ยังเป็นอยู่ได้เหมือนเดิม ยกแรกก็ยังเป็นอยู่ได้ยกสองก็ยังเป็นอยู่ได้
ดึงสโตรกเข้าใส่กันชนิดที่เรียกว่า ร้อยเมตรเลยนะครับ
อืม
ถ้า
ทาง
ว่าย
ร้อยเมตร
สไปร์เอง
น้ำ
นี่คือเรียกว่าเหรียญทองเลยนะครับชุดนี้
ก็เริ่มที่จะตอบโต้นะสำหรับยกนี้อืมยกหนุกครับ
ท่าฟรีสไตล์นะครับ อันนี้มวยนะฮะโทษครับการมวยครับว่ายน้ำ
ไม่น้ำว่ายน้ำ
เฮ้ยต้องอย่างนี้ สู้เขาสู้เขา <laughs> พลาดไปหมดแหละ ฟังเพลงบีสักหน่อยนะครับ คือจะผมจะพูดเลยนะครับสำหรับ Idol Fight สอง Reaction นะครับ อ่าคลิปในยกพักยกที่มีการสัมภาษณ์ผมจะไม่เอาทุกอันนะฮะเนื่องจากคลิปมันจะยาวเกินนะครับเอาแต่ไฮไลท์นะครับ ก็เหมือนกับซีซั่นหนึ่งนั่นแหละ นะ อันนี้ฟังเพลงบีไปก่อนนะครับแล้วก็อธิบายไปด้วยนะครับคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยนะครับ โยคีนรัศมีวงกลมอันนี้
ครับผมสำหรับการแข่งขัน
เวอร์ชันธรรมดานะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นสีแดงในรัศมีวงกลมโอเค
Idol Fight Thailand นะครับขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนราชาบ็อกซิ่งเอเวอร์ลาสดับเฟิลนิวโตไก่เจเบเดตเลสรองมันส์
ก็ประมาณนี้ฮะ มาดูยกสี่กันต่อนะครับ ไม่ใช่ยกสุดท้ายนะ ต่อยกันห้ายกนะครับ มาดูกันว่าใครยกนี้ใครจะโดดเด่น แต่ดูทรงก็ยังจะเป็น
ภาพช้านะครับแหมภาพช้ายกที่ผ่านมา
ยูดาเหมือนเดิม หมัดเพี้ยมะม่วง
หมัด overhead นะครับหรือขว้างมะม่วงนะครับ
แปะ โดนหนึ่ง อืมหมัดเพี้ยมะม่วงความม่วงก็ไม่รู้แหละ
เปรี้ยงเข้าให้กกหูของทางด้านมุมแดง
ตาพาพูดยังไงก็พูดอย่างนั้น นี่ฮะโอ้โห
แค่ดูแหมขว้างแม่นจริงๆนะครับ
ก็ดูจากสีหน้านี่ก็เห็นว่าออกเหมือนกันนะออกอาการเหมือนกันสำหรับสไปซ์นะครับผม
ส่วนใหญ่นะฮะสไปจะตั้งการสูงนี้ นะครับ จริงๆต้องเป็นแบบนี้อย่างนี้ไง
แล้วก็ลีลายั่วยวนเขานี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
แต่เราก็ต้องโยกหลบอะไรบ้าง โดยเกือบอืม
แหมแล้วมันถนัดจริงนะครับลูกขว้างมะม่วงเนี่ย
กรรมการกรรมการเราก็ส่วนคนนี้นะครับ
โอ้โหถูกใจคนดู
ส่วนใหญ่จะเดินระยะประชิดเลยนะครับ เวลาห้ามมันห้ามไถนะครับเพราะว่า
ลุ้นกันสนุกสนานครับ
แกก็ไม่เริ่มจะไม่ไหวแล้วมั้ง
แม่คนดูอายเลยนะครับเจอหมัดขว้างมะม่วงเข้าไปนี่ <laughs> แม่คนดูถึงกับอายเลยนะครับเขินเลยทีเดียว
<laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับเหลือยกหนึ่งยกสุดท้าย แล้วก็ ประกาศเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับไฮไลท์สุดท้ายว่าใครจะเป็นผู้ชนะในคู่นี้มาดูกันนะครับ นะ ก็สำหรับคลิป reaction นะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่า เราก็จะ
นี่ภาพช้านะครับหมัดขวาตรงของ
ลง วันละคลิปหรือวันละห้าคลิปเลยนะครับ
นายสไปร์นี่
แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่า
แม่พยายามจะออกหมัดซ้าย
ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเนาะ นะครับ
โอ้โหขวาลำตัวนี่
แล้วก็ต้องช่วงนี้นะครับ ก็ต้องระวังตัวด้วยโอมิครอนน่าจะมาไทยแล้ว
โอ้โหกระโดดเป็นกุ้งเลยนะครับ
ก็ต้องระวังนะครับสายพันธุ์นี้สายพันธุ์สุดท้ายแล้วมั้งนะครับ แต่นักวิจัยบอกว่าสายพันธุ์นี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่สุดท้ายนะครับ แต่ผมก็ไม่พูดไว้ก่อนว่าเราก็ต้อง บางที่ก็ประกาศเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว อย่าง อย่างจังหวัดผมเนี่ย ก็เป็นโรคประจำถิ่นเนี่ย จังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ ก็ประกาศแล้วนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าได้ยินกันทั่วกันหรือเปล่าวะ <laughs> ช่างมันเถอะ
และตอนนี้ผลการแข่งขันก็อยู่
จะไปต่อยผู้ว่าอยู่ตอนเนี้ย
ในมือของผมแล้วนะครับ
idol fight สาม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เป็นยังไงบ้างครับอองตรัว
ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวโดนเข้าคุก ต่อยเสร็จเข้าคุกเลย
นะครับเดี๋ยวรอนักมวยพร้อมกันสักครู่ครับ
ทั้งคู่ <laughs> ของตัวปิ่นโตกับเบลขอบชีสนะฮะ
อ่ะ พร้อมกันทั้งสองฝ่ายแล้ว
อืมพร้อมแล้ว
กรรมการทั้งสามท่านให้คะแนนไม่เหมือนกันครับ
อ่า ไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ
ท่านแรกให้คะแนน สี่สิบหก ต่อ สี่สิบเก้า ครับ
อ่า
ย้ำว่ายกละสิบคะแนนนะ
สี่สิบหกต่อสี่สิบเก้านะคนแรกนะครับผม
สี่สิบเก้า
แต่อีกสองท่านมีความคิดเห็นที่เหมือนกันให้คะแนน
อ่า
สี่สิบหก ต่อ ห้าสิบ คะแนนและผู้ชนะในวันนี้คือ
คือ ยูได้
คือ
ข้างหลังคือแพนด้านะฮะ
คือ ยูได้ เอ็กซ์ ทู
ขอเสียงปรบมือให้นนท์ยูได้ด้วยครับ
เหวอครับช็อตนี้เหวอ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับผม
นะครับ เหวอจริงๆ
และตอนนี้นะครับผมขอ